ฝาดไปแม้มันโอ้หอม,มทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนมื่อนี้ก็ค่อยก็ได้เต็มเครื่องจะเดินทางเข้าป่าอีกมื่อนี้ก็ามากะสามคนเขาก็ท่ายอยู่รถไทยผู้ค่อยมาแวะเอาเบ็ดพี่น้องเอย เอาเบ็ดยูนิเทงนี่ไปซเซอร์เพื่อจะไปเซอร์อยูนะ่ป่าพวกน่ะเอาเบ็ดแล้วกระซาบทีมงานกระซาบโคตรมาชุดนี่ทีมงานใหม่เลยพี่น้องเอ้ยมีเบ้าเพชรนำ้ำกับเบ้าใจโคตไปไปกิ้งจอไปไปที่ตามไปน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หากาวิสบานไว้นึงแล้วเลยหากระหอดโค่เดี๋ยว,ยวาาอีวจกจัหน้อยกับเขาเฮาปันแค่แต้มบ่ะนะโอ้พี่นอ้อง <c oughs> เข้ามาว่านี้กับ็รตตีรถรถุดแต่ว่ายัางตีมมนยังท่านรุดซ้ำมันมากัำมันรถก้อนเบรกท่านนะฮะก่อน

อาแจ้ก่อนพี่น้องเลยถ้ามีเวนถ้ามีเวนนีกินนะเานี่กินช,ชอบละมากข้บ่อชอนชุดก้อนกะรูปแบบนี้ล่ะพี่น้องเลยข้างกับข้างเก้านี่ละน็อตมนุษย์บีไม,ม่เทเทได้เตะได้ thẳng thẳng thàng <laughs> thẳng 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 xin thẳng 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 nó đấy thẳng đi thẳng thẳng เป็นรถยู่บ้านเป็นแทงแต้เป็นนะเป็นตีนรถมานุ่มเป็นมาลงบ้านกระตองตอนนี้เฮาเดินทางต่อพี่น้องก็บ้านนี่ก็ความพอสมควรอยู่ยนะบ้านนี่ก็กว่าบ้านแทงแต้พี่น้องเลยบ้านางแงเต้มีอหกหลังคาเฮิรนบ้านนี้กว่านะลายหลังคาเฮิรนในบ้านนี้ ค้านค้ามันก็นต้องก็บ้านด้วยว่าขึ้นใจเพื่อนจะซื้อเลยซื้อปลากระป๋องไปกินตามทา่านวะ่ะปลากระตองก็มีห้านค้าอยู่สองค้านอยู่ในบ้านต่อนะฮา,าจะไปซื้อสามไม้โคพี่น้องเลยป่องอาซิปันขีบปกลงนึงนะ่งอ่ะเดินทางต่อยมันะเอาเปี่ยเข่าไปก,ก่อนแนะรถนะเ่าห่เนาเนี่ยไปป้าก็เดียวนี่โอ้ชอมซี่ห้าคนคนอ่ะเอาตามหลัง น้ำสายหาก,กินคือเดียวก็เฮาล้วะพี่น้องเลยลงโบท,ที่เนี่ยโอ้ขันกอนหอดเชื่ะโบนี่ห่านพี่น้องไอ้ เอ้ยพาุตกรถก็มี <c oughs> <c oughs> มงานก็ได้มาหอดบอดละเดี๋ยวต่อไปก็จะทําการกางพ้ายางพี่น้องเลยอเตอนจะมีชุมเฮ้าจะว่าจะกางพ้ยางก่อนแต่ว่าหิวข้าวแหง้งพี่เดยวกินข้าวก่อนพี่น้องเลยบาดนี้กินข้าวก่อนแด้วบาดนี้พี่น้องเลยปลากระปองซื้อ,อยู่บางกระต้องแล้วกัดพริกมาหิข้าวเดียวพี่น้องมาทำทางเรัเดี๋ยวยิงข้าวแหง้งคอยเป็นคนขับรถเมาใจค พอใจก็ว่าเพชรเป็นเอิญกะมาชิงกินข้าวก่อนกะข้าวกะเป็นนินยังเิ็นยังเล้งไทยกึบอยู่พี่น้องเลยมาฮอตบอทเพลินวาวฟังอะไรบ่าชองเลยยี่ห้อบาชามเลยปั่กระบอกกระแทกพนารถโอ้ตะเวนกะประมาณบ่าชามมั้งตอนนี้กะชุ่มเผากะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวจะกลางพยางก่อนพี่น้องเลยบ้านนี้กอนกรายก้อนอยู่ไม่ย่าง ตอนนี้เขากลางพยัค์แล้วล่ะนอนยูนอนนอนก็นจะนอนยนี้รถถ่ายนี่คืนนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะไปหาเสื้อกลับบาดนี้แล้วก็หาลัทธแรงเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็จะได้ไปหาเสื้อกลับก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยไปหาลัทธแรงนําไปติดตามไปนําเดียวเดี๋ยวจะหาเก็บมากกระบพกเสื้อกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นาวมากบุกไะหนาวบ่นอยนนเดี๋ยวเขาก็จะตัดก้นมันก่อนเฮอมันแปนจะได้เส็เส็บแบบนี้เลยพี่น้องเลยเอาเส็ไปเลยเขาไปเขาจะได้กลางเสือ้อกลางเสื้อเลยเดี๋ยวจะเขาเสือ้อรางทำอิฐเสื้อยู่เค่กระพุ้งกระพางนะพี่น้องเลย เองไม่เตอคือนดีนะกลางเซอร์คือนี่แหละ เสื้อแล้วนะเตรียมชุดผู้เสิร์ไว้ก่อนถ้าเอาผู้เสิร์มันจะถือแล้วมันจะแก้ไปเอาหากราฟดีเห็นไปเสาอลรางต่อไปอีกเป็นเอาไปย่างเสื้อตามแคมทางเสืารางที่สองเตื้อคนคือเก่า

เสือตัวคอนคือเก่าพี่น้องเลยตัวนี้ก็เสือด่างสุดท้าย,ยพี่น้องเลย เดี๋ยวบ้านนี้ก็จะไปหาด้านแรงกนะบ้านนี้หลังจากเชือกลับแล้วก็หลังจากเชือกลับแล้วเขาก็ชุ่มเขาก็ได้มาหาอ้ำน้ำก่อนอาบน้ําแล้วจึงได้จึงได้ไปหาด้านแรงต่ออีกุดยอดหาน้านกินก็เข้าใจไปเอาน้องกินไปนี่เยอะกินน้ำนะรับเพราะบอลยูเขามันไกลน้ำนะพี่น้องเลย นี่ก็คอยพอมทีมงานก็อ้าน้ำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปหารานแรกต่อในความพาแล้วไปตอนนี้เห่าร้านแรงก็ยังมีท่านพอพี่เลยพี่น้องเอ้ยมีท่านมีพี่เลยเฮ้ยยิ่งเลยพอนกก็ ออกเพชรบ่กเพชรพันยิงนีคื่องนกกระบินไปนพร้อมมีได้ช้ำเดี๋ยวข้ำม้เหากัจะได้ย่างกลับมันนะกลับแต่กากานเมื่อเลยบันของเขามาตรงเยอะมันก็เริ่มมืดเท่ามืดเท่าี่น้องเลยตอนนี้เหากัได้กานกลับบันคำนะ ยังมีท่านพอไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยมานี่เขาพอเห็นตัวนึงพี่น้องเอ้ยเขาอ้อมอยู่กับทีมงานครับพี่น้องแสงตามันนะเห็นตุน้งเยื่อหน,นึหนน่งแม่มัไไนตอนนี้เขาทั้งกับทีมงานน่ะตกลงเดียวจะเอาเนอเลือ ทีมงานเขากลับอยู่กงไม้พ่งเงาวพวกผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งกับเบิ่งอยู่ทางพวกคอยกับอยู่กกตัวนี้คอยกัหน้าพี่พน้องได้ละมีผาตีแม้มันพอพระเจ้าเฮนร์กอนนี่เฮนร์ท้ามีล่ะจับหางนี้ละ่ละจับทะเลาลงเวลามันจะครบทุกอนที่นี่มันโตนลงมากนะคอยไล่คุบเมื่อกี้นั่นนะฮะเกิร์ฟพีข้างนึงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตามหาเกิร์อยู่จะหมนไปทางเลยจะค่อยแรนมาป้องเลยบุ๊ ตอนนี้ค่อยพร้อมทีมงานกันจกกบจะกคาร์บอนแล้วบาน,นี้เขาได้เห็นตัวนึงเอากัากกบเจ็ดคาร์บอนอายุหาอหนอทแล้วบาน,นี้เฮ้ยไป,ปยิงมาเมื่อกี้นี่นกเขานกเขาหูเน้องนกเขาหูตัวนี้ยตัตอนนี้ค่อยกับทีมงานกับในบ้นานฮอดบอทละ่ะพี่น้องเอ้ยอ่าจะเตรียมหาให้ดูให้กินก่อนบานี้ ดี๋ยวจะให้เบิ่งอันได้มาน,นี่กับอ๋อได้เห็นตัวนึงได้แม่มันพี่น้องเอ้ยกับนกเขาเขาตัวนึงหนูตัวนึงได้มาน,นี่กับเอาว่าจะไปได้เพื่อละไปรัดแรงกับมีพอไปเรื่อยๆบัดบันหอกา,าลล้อมาผัดพอตอนนี้ทางทีมงานเฮากับได้ดังไฟจะดังไฟกินเข้าพี่น้องเอ้ย ไปกับดังมีัติดปนี่มันเปนนนเกตรมหากาาบอจะกินแรงไปเนี่ยกินนกเขาไ้ละจะพักโคนกเขาตัวนึงงไปนี่ชนเห็นกับมืออื่นสาวพระละจังโคกัน่นลองเลย หางมันดวงนึ่งตอนนี้เขาเกินจีนกเขาก่อนก่อใจเป็นจีนกเขานกหดหนากระเบิ้งตอนนี้ค่อเขาจะได้ตำแจ่วปรุงไว้ท่าพี่น้องเลยน,นะโอเฟสเพิ่งจะได้โคนนกนั่นละซอยเดียวเพราะว่าจะได้กินไวเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่ามาละกือบจะฮอดสิบโมงกลางคืนแล้วได้ยี่มันทันกินข้าวอยู่เดี๋ยวค่อยก็จะตำแจ่วก่อน โคโนกเขาก่อนพี่น้องบ้านนี้หมอกระพดละเดี๋ยวอีกจังน้อยก็ได้กินละพี่น้องเอ้ยตอนนี้โคโนกกินชุกเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปรุงก่อน โอ้หอมมีสมุนไพรมีสมุนไพรเชยค่ะคณะเนาะเอาเม่นตาพานสมุนไพรอยังเลยมีมีมีชนตาพานสมุนไพรมาหนังขึ้นยิ้มไปพร้อมเลยเนาะหอมดียเนจะแซ่บเนาะสมุนไพรเฮามีแต่โฮชิเคอร์ทั้งล่ะถือว่าโอเคละจำนี้กับกับหิวเข้านี่ ไปเชิอเป็นงานเลยมาป่าแต่ละเธอกะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวดึกกางเวณก็กินชิบม้งแล้วตอนเช้ากะยืดเพื่อจะได้กินนี่โคโน้องเขากะซุกแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกินแล,ลน้วบ้านนี้มาพี่น้องกินข้าวแรงเดียวกินก็กินข้าวเย็นได้เขากับนี้หนึ่งเพราะว่าเข้าไปเสื้อกลับแล้วก็ กานมาเลยนะรัดแรงแนะล้วกานมาเลยก็มันก็นดึกนะหอมลุกบ่ะผมอึดมันเลอะ ใจบ่ หลังจากกินข้าวกินน้ำยากอะสุมเฮากะจะได้หาปูมังองนอนบาเจะหาปูมังนอนแถวนี้ละนีรถล,ละ3าคนเอาอ่สำหรับคลิปนี้ค่อยก่าอปิดคลิปลงเพลงชำนี้เนาะก่าขอข้อมูลขอใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับช้มเดี๋ยวคลิปหน้าพูพอเดี๋ยวไม่